สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากละครเรื่อง
เกม
เกมรัก
เกมรัก
รักปาฏิหาริย์ค่ะ
ปาฏิหาริย์ค่ะ มาเล่นเกม
อุตส่าห์บิวแล้วนะ เอาใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะครับเป็นตัวแทนจากละครเรื่อง
เกมรักปาฏิหาริย์ค่ะ
และวันนี้นะครับพวกเราก็จะมาเล่นเกมกันนะครับ ชื่อเกมมีอยู่ว่า
วาดไปทายไปค่ะ
ว่า อ่าดีใจมากที่เพื่อนไม่ลืมชื่อเกมครับ
เย้
หยิบเป็นทีม
ซึ่ง
อ่ะซึ่งอะไร
วิธีการแบ่งของเราก็คือแค่เป่ายิงฉุบ
กับคนแพ้อยู่กับคนแพ้และคนชนะอยู่กับคนชนะนะครับ
เออ
คนชนะอยากเล่นก่อนหรือว่าอยาก
โอ้มีสิทธิ์เลือกว่ะ
เล่น
พี่ให้นานาเลือกก่อน
เล่นที่หลังค่ะ
อ่ะ
อ่า
เล่นให้เจ๋งมันเจอ
ก็เราจะมาอธิบายกติกาก่อนนะครับ ซึ่งเราจะเล่นกันทีละทีมนะครับ
ค่ะ
จะมีคนหนึ่งวาดและคนหนึ่งทายนะครับ ทีมไหนที่ทายได้มากที่สุดภายในเวลาที่กำหนด คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเคไปค่ะ
ไป
ไปกันเลยครับ
โอ้โห
เสร็จยังตำรวจจราจร
ไม่มีคำว่า
จราจรตำรวจ
<laughs> ถูกต้องเย้
เฮ้ย
เอออะ
มา
คือเราเอาให้แบบเข้าใจง่ายอะ
รถไฟ
เย้
เฮ้ยเก่งว่ะ
ทำไมมันไม่
เก่งว่ะคำต่อไปแล้วเร็ว
อ่ะไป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 ว่าทับเลย
ว่าทำไปเลย
เดี๋ยวหมดเวลา
โหเอามามามาก่อน อันเนี้ยชิลเลยอะ
ไปบ่อย
งั้นหนูให้พี่พิมพ์วาดนะ
ได้
โอเค
ได้ครับ
เชื่อเชื่อมือพี่ใช่ไหม
เชื่อมือพี่พิมพ์
เกาะ ช้าง
เย้
หุ้ย
เก่งมาก
ดูด้วยได้ปะม้ากระรอกม้าลาย My Little Pony
ไปลิตเติ้ลโพนี่
ไดโนเสาร์หมาดาลเมเชียน
ไม่ใช่ อะไร
ป่าดาวหมาดาวดาว
อะไร อะไรดาว ดุดุ
ดาวหมาดาวหมี
ดุดุมากดุมาก
ดาวหมี
เป็นสัตว์ที่ดุเป็นสัตว์ที่ดุอะไรดาว
ดาวสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
ไม่ใช่ดาวไว้ข้างหลังดาวไว้ข้างหลัง
ดาวสัตว์ประหลาด
เป็นสัตว์ที่ดุมาก
อ๋อ
อยู่ในป่า
ดาวสัตว์ประหลาด
เสือดาว
โอ้ยถูกต้อง
เฮ้ย
ชอบคำตอบ
หมาดาว
ชอบคำตอบก่อนนะนะ
ปลาดาว
หมาน่ะหมาดาวดาวสัตว์ประหลาด
ไข่ดาวกีตาร์
ถูกต้องยังไม่เสร็จเลย
อุ้ย
กีตาร์ปั่นแม่งมีพรสวรรค์ในการทายมาก
เฮ้ยถูกต้อง โห
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาทีวีคอมพิวเตอร์
อะไรอะไร
ทีวีเกมรักปาฏิหาริย์เกมรักปาฏิหาริย์ถูกต้อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย
ขอดูขอดูขอดู
เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
ลูกทีมวันที่
เมื่อกี้ทีมของเพลงขวัญและกำปั่นนะครับทำไปได้หกคำภายใน ระยะเวลาสามนาทีนะครับก็ตอนนี้มาถึงทีมเราแล้ว
ที่มีความสามารถในการ
ก็
วาดรูปไหม
วาดห่วย ก็มาดูกันว่าทีมของผมกับนาน่านะครับจะทำไปได้กี่คะแนนภายในสามนาทีนะครับขิงเขาไว้เยอะมาก
ค่ะ
เริ่ม จับเวลาค่ะ เธอพูดได้นะทีมเนี้ยเธอพูดได้นะแบบว่า
มันยากไหม
อะไรอะอะไร
รถ
ยาก
เราอย่าเพิ่ง
ไม่ได้แน่นอนอันเนี้ยไม่เข้าใจ
เออ จริง
รถไปรษณีย์ รถขนของ
ตอนที่เราส่งกันสมัยนี้
เห็นไหม
ส่งพัสดุ
ลดแล้วอะไร
รถจดหมาย
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้อง
แล้วจดหมายแล้วจดหมาย
โน
อะไรอ่ะ
พี่ฟิล์ม
รถรถรถพัสดุ
อันเนี้ยที่เราส่งกันในในโลกออนไลน์อ่ะ
ข้ามไหม
ส่ง ข้าม
โอ๊ยเธออย่าไปเชื่อเขาสิเขาแกล้งเธอให้เธอไม่ได้คะแนน
มันยากเหรอ
เอออันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เออจริง
กำลังจะหมดหนึ่งนาทีนะคะเหลืออีกสองนาทีค่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
อะไรส้มเหรอส้มส้ม
ขนม
ขนม ขนมอะไรอะ
พระพระจันทร์ปะ
คุกกี้
เย้
เฮ้ย
มาต่อไป
พระจันทร์ปะ โหโคตรง่าย
โอ้โห
บ้าน
เอ้
เอ
ย
เอะ
อ๊ เฮ้ยคนเริ่มเร็วแล้วว่ะ
กูกูพี่พิม
เมเมนูที่พี่กินทุกวันอ่ะเวลาไปกอง
เราโชคดีที่ไม่ได้อันนี้นะ
ไก่
เมนูอะไร
ไก่ อกไก่ไป
อก
อกไก่กับไข่
ข้าม
ฮะ
อู
ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว
้
สูงสูงอ่ะอยู่อยู่ที่ฝรั่งเศส
ไอเฟลทาวเวอร์
อ๋อไม่ใช่
เมือง
ปารีสเหรอ
ย้อนกลับมาคำเดิม ที่พี่ชอบกินอ่ะเกือบถูกแล้ว
ไข่ดาว ไข่ดาว
เม็ด ก่อนหน้านั้น
มีคำว่าไข่ดาว
กะเพราไข่ดาว
กับกะเพราอะไร
กะเพราไก่ไข่ดาวกะเพราหมูไข่ดาว
ไม่ได้
แล้วเธอไม่วาดเลยล่ะ
กะเพรา
เออ
กะเพราเนื้อไข่ดาว
เอ
เออ
อ
สิบวินาทีสุดท้าย
ว้ายพี่พิมพี่พิม
โอ้โห
ข้าม โอ้โห
ว่าเร็วง่ายกว่าคำเมื่อกี้อะ จบ
ทางแยกเหรอ อะไรอะคะ
อ่ะ
สรุปคะแนนนะครับ ทีมที่ปล่อยยิงฉุบแพ้ชนะนะครับ ทีมที่ปล่อยยิงฉุบชนะแพ้นะครับ
แพ้ค่ะ
นั่นก็คือ
หกต่อสี่
ทีมนี้นะครับปล่อยยิงฉุบแพ้ได้ไปหกคะแนน และทีมที่ปล่อยยิงฉุบชนะเราสองคนนะครับ ได้ไปสี่คะแนน
ได้ไปสิ
เย้
เราเก่งไม่เท่าเขาเรายอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีครับ
เราทำนะทำโทษไหมคะ
ไม่ทำไม่ทำ
เอ้ยน่า
ไม่ทำ
ทำได้
รัก
ไม่ท
นะ
น้องผมน่ารักครับ
ก็ปั่นแล้วค่ะ เธอฉีกไปแล้วเธอ
ฮะ
เธอไง
ฮะเธอไง
เธออะ
หนูว่าหนูว่าถ้าพี่ฟิล์มเป็นคนพูดอะ
ถ้าเพลงปัดเป็นคนพูดอะ
ำถ้า
ไม่ก็ละครของพวกเรานะครับ
โอ๊ย
ก็อยากจะบอกว่าเป็นละครที่
อีกอะ
สนุกครบรสมากมีทั้งเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาว
อืม
มีแฟนตาซีด้วย
ครอบครัวแฟนตาซีมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเรื่องนะครับ
อืม
สืบสวนสอบสวน
มันเป็นแบ
ใช่
ดราม่า
บดราม่าคือมันครบรสมากๆ
ดราม่า
อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ซึ่งมันจะออกอากาศวันที่
ยี่สิบสาม กันยานะคะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้ดูสดก็ดูทางแอปวันดีย้อนหลังได้นะคะ
ดูได้ทุกวันไหนครับ
จันทร์อังคารค่ะ
เวลาเท่าไหร่ครับ
สองทุ่มครึ่งค่ะ
ฝากติดตามละครของพวกเราด้วยนะครับ สนุกมากอย่างแน่นอนครับ
ใช่
ขอให้เพลงขวัญอะ ว่าอันนี้อีกรอบหนึ่งได้ปะ
อะไรเหรอ เก็บ
อันเนี้ยอีกรอบหนึงได้ปะ
อ่า
ว่าทำไมกำมาถึงเดาถูก
เขาเขียน วัน on air
นี่ไง
วันวันแล้วก็วันที่ on air ไปทีวี มันคิดทันอ่ะ มันนึกไม่ออก
ไม่ตอนแรกฉันแบบยังไงดีวะ
มันมัน
เราเราคิดไม่ออก
ครีเอทีฟอะ
เราคิดไม่ออกใช่เราเรา
ครีเอทีฟจริง
สดๆ
พลาดเองเรายอมเรายอมรับว่าเราเก่งไม่เท่าเขา
ไม่แต่คุณกับปั่นก็เข้าใจไงว่ายี่สิบสามกันยานี้ละครเราออนตอนแรก
แต่ไม่เข้าใจอยู่คำเดียว
เสือดาว
เสือดาว อะไร
ป่าดาวหมาดาว ดาว
อะไรอะไรดาว
ป่าดาวป่าดาว ดาวสัตว์ประหลาด
คือไม่อยากฟังแล้วว่าที่พูดอะเมื่อไหร่จะพูดคำว่าเสือดาว
คืออันนั้นมันแบบเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะมองไม่ออก
เข้าใจปะ